Aku baru mandi, tak tuntuang, tak tuntuang, tapi masih cantik juga. Tak tuntuang, tak tuntuang.
โอเคครับผม สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพามาสอบใบขับขี่นะครับ เดี๋ยวจะมาสอนสอบใบขับขี่นะครับ โอเค อันดับแรกเราต้องทับ GPS ค้นหาสถานที่ แล้วก็หาเลย นี่ สอบใบขับขี่แล้วก็กดตกลงเลยนะ โอเค จากนั้นเราก็ขึ้นรถคันไหนก็ได้ แล้วก็ไปเลย โอเค เราก็ลงตรงนี้เลยนะ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ หาทางลงก่อนนะแป๊บนึงนะ โอเคครับทุกคน ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับ เข้าห้องแดงๆก่อนแล้วก็มา นี่ มาอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็กดตัวเอ็นนะ แล้วเราก็ไปเลือกรถคันไหนก็ได้ ผมจะเอาคันนี้แหละ แล้วก็ ขับ เอาเหี้ยแล้วก็ขับให้ทันนะ ขับให้ทันเนี่ยเวลามีเวลาอยู่ ห้ามขับ ให้รถมันพังนะทุกคน ถ้าขับรถพังนี่ไม่ผ่านแน่นอนเลย อุ้ยเกือบโดน เหี้ยไม่ทันว่ะทุกคน เฮ้ยโคตรเก่ง เฮ้ยมันขับมาทำไมวะ เหี้ย ตลอเหี้ย ตำรวจไอ้สัส เอาโอเคทุกคน ก็มีอะไรมากครับ โอเคครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับโอเคครับผมไปแล้วนะครับโอเคบ๊ายบาย
Aku baru mandi, tak tuntuang, tak tuntuang, tapi masih cantik juga. Tak tuntuang, tak tuntuang.